เอาดีไม่ได้หรอก
จริงเหรอ บางครั้งการแหกกฎก็เปลี่ยนโลกได้
และกฎของมือถือระบบเติมเงินล่ะ
เปลี่ยนโลกของระบบเติมเงินดู YouTube ฟรี ฟังเพลงฟรีโทรฟรีดีแทคเติมเงินแหกกฎของระบบเติมเงิน
อยู่บนโลกมันต้องมีกฎ กฎของบอยแบนด์น่า
จะได้ยินแต่เสียงผมแล้วตอนนี้ได้เห็นหน้ากันแล้วนะครับแม็กวันทำนะครับวันนี้ขอต้อนรับทุกๆคนนะฮะมา break the rules กันเลยนะครับ ก็อย่างที่เราคงจะได้เห็นกันแล้วนะฮะตั้งแต่ CEO ของเรานะฮะ Lars Norling นะฮะได้พูดนะและทลายกำแพงกรอบทุกอย่างให้กับตัวแทน Digital Gen ของเราทั้ง 4 ท่านด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือดังสักนิดนึงนะครับ ในโซนด้านนี้คือ YouTube นะฮะคุณนายนภัสและคุณเอสเธอร์สุปริยานะครับกับ YouTube Zone นะฮะทางด้านนู้นนะครับคุณนทมนายากูลใน Music Infinite นะฮะนทเปลี่ยนรูปแบบไปมากเลยนะฮะดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมานะฮะสดใสน่ารักมาก และอีกหนึ่งโซนนี่คือ game zone ของเรานะครับ คุณทอยปฐมพงศ์นะฮะต้องขอบคุณมากๆเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าให้ ครับเราจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ กับสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะฮะผมเชื่อว่าใครที่ได้ฟังแล้วรวมทั้งผมเองนะผมรู้สึกช็อกเลยว่า โอ้ว้าวดีแทคทำถึงขนาดนี้เลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นการแหกทุกกฎของระบบเติมเงินจริงๆครับ Once again, Mr. Lars Norling on stage.
Hi again. I'm actually here to announce our new CEO, the new Chief Marketing Officer, Khun Sittichok. Most of you know him already. He's built Samsung up from a small player to be the number one device brand in Thailand.
Happy ยังอยู่ไหม Happy ยังอยู่เป็น Product สำคัญของเราที่เป็น Product ที่เน้นการโทรเป็นหลักสำหรับลูกค้าที่ใช้การ
สำหรับในตอนนี้นะครับ พวกเราทุกคนในที่นี้นะครับ รวมทั้ง ขอเสียง Digital Gen ดังๆกว่านี้หน่อย แน่นอนนะฮะเราจะไม่มีกฎเกณฑ์ในเรื่องของลิมิตต่างๆทลายทุกกฎนะไปพร้อมๆกันนะครับเอาละครับทุกคนพร้อมไหม Digital Gen พร้อมหรือเปล่า ผู้บริหารของเราพร้อมอยู่แล้วนะฮะในตอนนี้เอาละครับเพื่ออิสรภาพนะครับของพวกเรา Digital Gen Let's break the rules! และทุกคนของเราเป็นกับ dtac Prepaid ครับระบบเติมเงินใหม่ เราขอช็อตนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ต้องขอแสดงความยินดี มาหน่อยมาหน่อย Break the rules one more yeah! อีกหนึ่งช็อตนะอีกหนึ่งช็อตเป็นวิดีโอหน่อยนะครับ
เอาดีไม่ได้หรอก
จริงเหรอ บางครั้งการแหกกฎก็เปลี่ยนโลกได้
และของมือถือระบบเติมเงินล่ะ
เปลี่ยนโลกของระบบเติมเงินดู YouTube ฟรี ฟังเพลงฟรีโทรฟรีดีแทคเติมเงินแหกกฎของระบบเติมเงิน
อยู่บนโลกมันต้องมีกฎ กฎของบอยแบนด์หน้า